ค่ะ วันนี้ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะคะ ช่วงเช้าค่ะ ประมาณ แปดโมงเศษ ที่อาจารย์ธนกร แล้วก็พี่เปิ้ลพามาถวายภัตตาหารเช้า พระอาจารย์ที่สำนักสงฆ์หุบกระทิงนะคะ ไม่ไกลจากธรณีมาตาหรือเนินกระทิงอิงกมลนะคะ นี่คือบรรยากาศค่ะ สดชื่นสวยงามแล้วก็อากาศดีมากค่ะ อากาศดีมากค่ะ นี่ค่ะ <laughs> มีเจ้าตัวเล็กค่ะ มาจิกเท้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เจอเขาหน่อยนะคะ ฮัลโหล <laughs> ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะลูก ฮะ <laughs> อยากคุยด้วยเหรอ อยากมาเป็นนางเอกเหรอ อ่ะเร็ว ชื่ออะไรคะ มาต้อนรับแขกเหรอคะ โอ้โห น่ารักมากเลย เขามาจิกเท้า อยากคุยด้วย <laughs> นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ สดชื่น สดใสมากเลยค่ะเพื่อนๆ อยากชวนมานะคะ โอ้ อากาศดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวมีโอกาสมากันนะคะเพื่อนๆ อยู่วังน้ำเขียวค่ะ ไม่ไกลค่ะ
นี่มายังเนี่ยมายัง
มาแล้วเนี่ยเดินลงมานี่แหละมา